เอาละครับกลับสู่คุณผู้ชมนะผมอยู่กับเกม DreadOut ใน part ที่สองกันอีกแล้วนะครับผม จากตอนเดินที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงเรียนนะฮะแล้วเราก็กลับมายังห้องพักของเรานะฮะวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของน้องลินดานะฮะชีวิตของน้องลินดากันต่อเลยนะฮะ โอเคหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมที่จะไปโรงเรียนกันนะฮะนี่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นหอพักนะฮะ หอพักน่าจะเป็นหอหญิงหรือ เปล่าผมไม่แน่ใจ
Dalam empat bulan terakhir, jumlah orang gila dan stres yang dijaring petugas dinas terus meningkat.
เฮ้ย เปิดทีวีได้ด้วย พูดว่าอะไรผมไม่รู้เรื่อง เปลี่ยนช่องได้ด้วยเหรอ มีการ์ตูน มีหนัง และ โอ้ยหนังผีก็มี อ๋อเป็นเพลงเหรอเอาผมปิดดีกว่า <laughs> โอเคครับผมขอสำรวจก่อนนะฮะกับห้องพักนี้ เอ๊ะ มีเสียงด้วยเฮ้ ผมดูว่าผมปิดไปแล้วนะเนี่ย ทีวีเปิดเองครับ มีอ่างล้างหน้าด้วยเป็นหอหญิงครับผมสำหรับนักศึกษานะฮะ มีแมวด้วยอ่ะปกติหอนี่เขา ไม่ให้เลี้ยงแมวไม่ใช่เหรอครับผม <laughs> แต่หอนี้สามารถเลี้ยงแมวได้โอ้โหแมวเต็มเลยน่าเป็นแมวของเจ้าของ หอพักหรือเปล่าฮะ โอ้ยมีแมวเยอะอ่ะสามตัวเลยอ่ะน้องแมว อ้าว อ้าว อะไรกันวะ <laughs> โอเคครับผมเราลงไปข้างล่างดีกว่าครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
Rek ka sakola.
อ่าออกไปโรงเรียนได้แล้ว
Ingat ulah poho.
ผมไม่รู้ว่าคนนี้ที่แบบเป็นเป็นแม่เราหรือว่าเป็นป้าที่คอยดูแลเราผมไม่แน่ใจนะแล้วทำไมป้าเหมือน ในหนังเรื่องไอ้คนเล็กหมัดเทวดาครับคุณผู้ชม <laughs> เคยดูไหม สิงโตคำรามอะฮะวิชาสิงโตคำรามเดี๋ยวคนนี้ทำอะไรอ่ะคนนี้ชื่อคิมครับผมเวนเอ้ยแมวคาบรองเท้าไปครับผม แมวคาบรองเท้าไป โอ้โหแล้วไม่รู้ว่าแมวไปไหนด้วยฮะสวัสดีลินดาขอโทษนะที่มายืนขวางประตูอยู่แถวนี้รู้สึกว่าเหมือนว่าอาจจะให้เราทำ quest ด้วยนะครับผมช่วยในการจับแมวนะฮะแล้วก็ไปเอารองเท้ามาให้ โอเค ถ้านั้นเราก็ ไปสิครับผมรออะไร สามารถกดตัว J นะฮะเราก็จะดู quest ได้อุ้ยเรามีระบบนี้ด้วย biker biker taxi ครับผมเราสามารถเดินอ่านั่งรถมอไซค์นะครับพวกมอไซค์รับจ้างไปโรงเรียนได้นะฮะเรามี quest อยู่นะฮะเราคือเราต้องตามหารองเท้านะฮะให้กับคิมนะครับผม แล้วก็จะไปหาแมวที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ผมจะไปหาแมวที่ไหนครับคุณผู้ชมเช้านี้ต้องรีบไปโรงเรียนนะแต่ต้องมาตาม แมวที่ขโมยรองเท้าคิมไปนี่มันใช่เรื่องไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเด็กแว่นนะผมเด็กเนิร์ดเป็น mobile gamer อ๋อกำลังเล่นเกม เกมอะไรเอ่ย Dead by Daylight Mobile หรือเปล่า <laughs> โอเค ทีนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยแต่เมืองนี้ก็สมจริงอยู่นะสำหรับระบบเกม ถ้าไม่รวมภาพนะฮะผมว่าผมปรับภาพต่ำมากเลยนะฮะ โอเค แต่ถ้าเปิดภาพสูงเนี่ยปรับภาพสูงผมว่าภาพสวยมากตรงนี้มีอะไรกันอ่ะ ไปได้ไหมอะ ไปไม่ได้หรอครับ ติดอะโอ้ยมีเหตุโจรกรรมไม่ได้เหตุโจรกรรมให้ผม เหตุวุ่นวายนะ เกิดทางในซอยแคบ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 ป้าแหละแคบแคบ โอเค โอ้โห ผมนึกว่าสัญลักษณ์ แอล จี เหรอผม พานาอะไรเนี่ย Paranormal Paranormal นี่ชื่อเดียวกับเกม Paranormal เอช เค เลยเนี่ย โอ้แต่เมืองน่าอยู่นะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมเดินให้รถชนเนี่ยผมผมตายเปล่าวะผมอยากรู้ <laughs> ผมอยากรู้เนี่ย โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่แมว นี่ไง เจ้าแมวตัวป่วน ถ่ายรูปเลย ขโมยรองเท้าหรอ ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เข้าใกล้แมวตัวนี้เด็ดขาดเลยเหรอ เราต้องมาคุยกับคนนี้ครับผม แมวดุด้วยนะฮะ เหมือนรู้สึกว่าจะห่วงรองเท้าด้วย แล้วก็เขาบอกว่า quest วันนี้นะฮะสำหรับคนกวาดขยะเขาบอกให้เราไป หาของนะฮะ มาแลกเปลี่ยนเพื่อที่อ่าจะได้รองเท้าคืนนะฮะ ก็คือแบบว่าถ้าคุณอยากได้รองเท้าคืนเนี่ย คุณก็ต้องหาของมาแลกเปลี่ยนชนะ โอเค แล้วคือประเด็นคือเราจะอะไรมาแลกเปลี่ยนนะ ประเด็นคือเราจะอะไรมาแลกเปลี่ยนครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าพี่ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไรมาแลกเปลี่ยนไหม ผมถ่ายรูปพี่ไว้ก่อนเป็นหลักฐานเลยนะ โอเค เผื่อพี่แบบเบี้ยวผมอ่ะ เรื่องนี้สามารถดูดวงได้ครับ วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย <laughs> เออ แล้วผมจะเอาของอะไรไปแลกเปลี่ยนเขาอ่ะ เออ เฮ้ยเดี๋ยว คุณผู้ชมครับ โปสเตอร์หนัง เฮ้ย นี่คือหนังเรื่อง DreadOut นะฮะ DreadOut จากภาคแรกนะครับผม เรื่องนี้ ซึ่งเขาอ่าทำหนังมาจากเกมนะครับผม ก็ดูดิ มีการโปรโมทหนังเรื่องตัวเองด้วย ผมว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ผมก็อยากดูเหมือนกันนะว่า DreadOut ถ้าเป็นระบบอ่าภาคหนังเนี่ยมันมันจะสนุกหรือเปล่านะ กำกับโดยอ่าของคนอินโดนีเซียนะฮะ มีการโปรโมทหนังตัวเองด้วย ถือว่าดีนะฮะอุ้ยนี่เป็นร้านอาหารนะฮะ ผมว่าเขาต้องหิวแน่ๆเลยพี่สาวคนนั้นนะฮะ งั้นผมจะซื้ออาหารเป็นตอบแทนเขาก็แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน นี่ไง นี่ไง เราได้อาหารแล้วนี่ไง เราได้มาแล้ว ร้านอาหารของอินโดนีเซียก็เหมือนบ้านเราเลยนะฮะ มีโต๊ะเก้าอี้แดง <laughs> ไม่ต่างกันเลย นะครับ เรามาดูเมนูนะฮะ เมนูของคนอินโดนีเซียเขากินอะไรกันบ้างนะครับ มี มีไก่ทอด มี มีเป็ดทอด มีปลาทอด มีเนื้อทอด แล้วก็มี เอ่อ มี มีมังกรด้วยเหรอครับ อ่า คนอินโดนีเซียเขากินเนื้อมังกรด้วยเหรอครับผม <laughs> What the fuck โอเคครับผม เดี๋ยวเรากลับไปหาพี่สาวคนนั้นนะฮะ เอาของไปให้ดีกว่า มาเอาของแลกเปลี่ยนค่ะ อยากได้ รองเท้าแล้ว
Iya, iya, iya. Makasih, Neng.
ฮะเธอให้ฉันสองชิ้นเลยเหรอ ขอบคุณนะ จะได้กับ อ่า จะได้ enjoy กับอาหารสักทีนึง นี่แหละครับ เราได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วครับผม แสดงว่าพี่สาวคนนี้ก็ไม่ได้เบี้ยวเรานะฮะ แล้วเราก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์กัน มาแล้ว อ่ะ รองเท้าพี่คิม
Thanks, Lin. Eh, nih, ambil deh buat lo.
ขอบคุณนะลินดา ฉันหวังว่ามันคงไม่ฉี่ใส่รองเท้าฉันหรอกนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม ภารกิจ quest สำเร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้เวลาที่ไปโรงเรียนแล้วครับผม เวลานี้ โอเค อาบน้ำเรียบร้อยครับผม ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว เย้ สิ่งที่สำคัญของนักเรียนก็คือต้องไปโรงเรียนนะครับ อย่าไปโรงเรียนสายกันนะ แต่ว่าเราจะไม่เดินไปโรงเรียนครับผม เราจะโทรสั่งไบเกอร์นะฮะ ให้ไปส่งเราแทนนะฮะ นี่สิ่งที่เราจะไปคือโรงเรียนจ้า ถึงแล้วโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน ดึกๆก็มีแต่ผีซุกโซเต็มๆไปหมด พวกเราก็ไปโรงเรียน เฮ้ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย เรามาทักทายภารโรงนะฮะ อ๋อ รู้สึกว่าภารโรงจะปกปิด ช่วยปกปิดบังเรื่องเมื่อคืนด้วยนะฮะ เขาบอกว่าจะไม่บอกใคร โอเค แล้วเข้าไปโรงเรียนนะครับผม สิ่งแรกที่เราเจอก็คือคุณครูดักอยู่หน้าห้องนะฮะ
Linda Melinda.
ไง มิลินดา เจอคุณครูต้องสวัสดีนะครับผม เราเป็นเด็กดีนะฮะ เราต้องสวัสดีคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู แล้วทำไมคุณครูตาเหลือกอย่างนั้นล่ะ ทำไมอ่ะ เออ ครูตาเหลือกอย่างนั้นน่ะ นี่ครูฝ่ายปกครองหรือเปล่า <laughs> อ้าว เข้ามาที่โรงเรียนแล้วผม เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ โอเค สิ่งเราไปได้ก็คือ ขึ้นห้องเรียน แต่ว่าห้องเรียนเราอยู่ไหนเอ่ย ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ครับ คือโรงเรียนของเขาเนี่ยสร้างเป็นแบบเป็นทางเข้า อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ สองด่านอ่ะ ผมใช้คำว่าสองด่านก็แล้วกันเนาะ โอเค สิ่งที่เราต้องทำคือห้องเรียนของเรา ห้องเรียนเราอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้ครับผม นี่นี่นี่ เมื่อคืนเราลงมาจากห้องนี้ โอเค นี่คือห้องเรียนของเรา ผมจะไม่พยายามจะทักเพื่อนคุยสักเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าคนจะไม่ชอบหน้าเราสักเท่าไหร่ <laughs> โอเค นี่คือโต๊ะเรียนของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ขอบันทึกภาพเพื่อนๆนะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่สูญเสียไปด้วย โอเค เราไปนั่งโต๊ะกันนะครับ เตรียมเรียนหนังสือเรามาทันเวลาพอดีครับผม โอเคครับผมฟิตดาวนั่งเรียนนะฮะ part นี้อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เนาะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ นั่งรอเวลาเรียนครับผม อ่า วิชาแรก เรียนวิชาอะไรเอ่ย เวลาผ่านไปครับคุณครูก็ได้สอนแต่ทำไมคุณครูไม่เขียนอะไรบนกระดานเลย นี่เป็นการสอนแบบ พูดนะฮะ เดี๋ยวโทรศัพท์เข้าเหรอ ทำไมลินดาไม่ปิดเสียงมือถือเวลาเรียน โทรศัพท์มา มีสายเข้าครับผม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมภาพเป็นสีขาวดำอย่างนี้อ่ะ อุ้ย คุณผู้ชมครับ อย่าแตกตื่นนะฮะ อย่าได้ตกใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความฝันนะผมผมเชื่อว่าต้องเป็นความฝันหรือไม่ก็เป็น เป็นภาพ เป็นภาพที่ผมจินตนาการขึ้นมาไม่ได้ผมจินตนาการดิน้องลินดาจินตนาการขึ้นมา โอ้โหโทรศัพท์ช่านใช้งานไม่ได้ครับผม ดับเฉยเลยมือถือ ใจเย็นครับ เราเปิดแฟลชไปได้ด้วยอ่ะ แล้วคนนี้คือใครอ่ะ เราไม่เห็นหน้าด้วยอ่ะ โดนี้โดนี้นี่ นี่เพื่อนเรานี่ แล้วอีกคนนึงอ่ะคือใคร ยาเย็น ยาเย็นก็เพื่อนเรา แล้วเดี๋ยวคนนี้คือใคร เชลลี่ เชลลี่ก็เพื่อนเราอีก โอ้โห ไอร่าไอร่านี่คือเพื่อนสนิทเราเลยนะครับผมจากภาคแรกเลยคนนี้ โอ้ยทำไมทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้วคนสุดท้ายคือ คืออาจารย์มิซิกา เฮ้ยน้องลินดาหายใจแรงเฉย โอ้ ทำไมทุกคนมาอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ my god เป็นภาพเหตุการณ์ การ การเสียชีวิตจากภาคแรกนะฮะ โอ้เฮ้ย โอ้โหลินดาจะประสาทไอ้นี่ไหมเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วปวดหัวแล้ว ซีนเอียนเลยอะ รู้สึกเสียใจไปด้วยนะฮะ คือ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองผิดอะคือ เราไปสถานที่นั้นด้วยกันแล้วก็มีเรารอดอยู่มาคนเดียวนะฮะ
Good morning, class. I'm so pleased to meet you all.
สวัสดี ยินดีที่ได้ รู้จักทุกคนนะ
I'm Mariska Gardasasmita.
ฉันมิซิ ก้า
You can call me Miss Siska. I'll be your teacher today.
วันนี้ฉันจะมาเป็นครูพวกเธอ
And I hope we can all get along nicely.
หวังว่าวันนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ เหมือนย้อนเรื่องอดีตตอนที่ครู อ่ามิซิก้ามาสอนครั้งแรกครับ โอ้ อยู่ๆก็เรื่องเรื่องเศร้าขึ้นมาเลยอ่ะ ผมกลัวอะไรผมกลัวลินดาจะเป็นแบบโรค ประสาทอะไรมานั้นอ่ะ โอ้โห อุ้ยโอ้ กล้องเราไม่สามารถใช้งานได้ โอ้ยแล้วกระดูกซี่โครง เมื่อกี้มีซากตกลงมาด้วยครับคุณผู้ชม หายไปแล้วเหรอซากกระดูกน่ะโอ้ยังอยู่ครับ โอ้ทำไมทุกคน ทุกคนอ้าว มีเลือดอยู่บนหน้าครับ รู้สึกว่าเชลลี่เนี่ยดวงตาจะหายไปนะฮะ แต่ครูมิซิก้าเนี่ยคือหน้ามืดๆอ่ะ มีรูปรูปถ่ายรูปเดียวครับคือครูมิซิก้าที่ไม่มีเลือดออกมานะฮะ โอ้ ทำไมทุกคน ทุกคนโกรธเราเหรอ ที่เรารอดอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย โรงเรียนเหรอ หรือว่าเราฝันนะครับ โอ้โหห้องโล่งเลยผมผมไม่อยากเข้าเลยพวกห้องโล่งๆเนี่ย ผมลงไปชั้นล่างแล้วกัน โรงเรียนนะเปลี่ยนใหม่ ไปทางไหนดีอะทางนี้เหรอ ตอนนี้ก็ห้องโล่งครับ มีแต่ซาก ศพเต็มไปหมดเลย เปิดประตูวันนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ห้องเรียนเปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้มีทางขึ้นด้วย ทางนี้เราออกไปไม่ได้นั่นแสดงว่าเราต้อง ขึ้นไปชั้นสองครับ ทุกคนอย่าตกใจนะเจออะไรอย่าตกใจให้ผมตกใจคนเดียวนะครับผม เหมือนเป็นโรงเรียนที่กำลังจะสร้างเลยอ่ะ กำลังอุ้ยมีอาจารย์อยู่ด้วยทำไมอาจารย์ถึงมาสอนอยู่คนเดียวแล้วพูดอยู่คนเดียวแบบนี้ อาจารย์ อาจารย์เป็นคนหรืออาจารย์เป็นผีคะเนี่ย เข้าแล้วนะคะอาจารย์ มาแล้วค่ะ
Ayo, kenapa masih jalan-jalan?
ทำไมถึงวิ่งวนอยู่แถวนี้ล่ะ กลับไปนั่งเรียนได้แล้วไป กลับนั่งเรียนเหรอแล้วเราโต๊ะเรียนเราอยู่ไหนอะโต๊ะนี้ใช่ไหม เขาจะสอนเรานะผมแต่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ด้วยโอ้โหนั่งเรียนครับผมรู้สึกว่าถ้าจะยาวนะนะผมข้ามสคริปต์ไปเลยก็แล้วกัน โอเคครับผมหมดเวลาคาบเรียนกันแล้ว แล้วว้าย อุ้ย ไม่ไม่ไม่ อย่าเอานะมือถือขึ้นมาเล่นในเวลาเรียนสิเอ้า อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่คนใช่ไหมคะเนี่ยอาจารย์เป็นอะไรอาจารย์บอกหนูมา อาจารย์บอกหนูมา อาจารย์โกรธหนูเหรอ อาจารย์เป็นอะไร โอ้โห เขาบอกว่าให้โฟกัสแสงนะฮะใส่อาจารย์เหรอ อ๋อ กด F โอเค เพื่อเผยร่างที่แท้จริง อย่าทำหนู ว้าไปแล้วนะอาจารย์ออกมาเนี่ยอาจารย์จะออกมาได้ไหม เฮ้ยอาจารย์เดินตามเหรอ เปี้ยงหนึ่งที อุ้ย ผมจะเชื่อใจใครได้ไหมเนี่ยในโรงเรียนเนี่ย ผมขอ อย่าเข้ามาอาจารย์ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ผมไปดีกว่า ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ อุ้ยทำไมทุกคนถึงเป็นแบบนี้กันหมดเลย เฮ้ยตรงนี้มีทางเดินให้ไปได้ครับ ผมตกใจเก้าอี้นึกว่ามีคน เดิน นั่นแสดงว่า แฟลชของเราสามารถเปิดเส้นทางได้สิ โอเค มีทางเดินตรงนู้น เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย มันคือ มันคือลิ้นอะไร หนวดอะไรอ่ะ อย่านะ อย่า อย่านะ <laughs> ออกไป โอ้ย มัน มันไม่ให้ผมผ่านนะ ผมต้องพลัง พลังแฟดแล้วอย่างนี้ เปิดประตูไม่ได้เหรอ โอ้โห พังประตูไป แล้วทำไมมีเด็กนักเรียนมาอยู่คนนี้คนหนึ่งอะ
Jangan, jangan.
ได้โปรดอย่า เดี๋ยวก่อน ทำไมอะ เธอเป็นอะไรบอกมา เธอเป็นผีนี่เอง เป็นผี โอ้โห ออกมาสี่ตัว โอ้โห แล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอาไป เอาไป ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย น้องแมว น้องแมวอีกแล้วอะทำไมน้องแมวคาบมีดอะ นี่แกอีกแล้วเหรอ ทำไมแกจะมาช่วยฉันน่ะ แกเป็นใครกันแน่ เป็นใครไม่รู้ครับ แต่น้องแมวให้มีดมา เอาไงดีครับคุณผู้ชม ผมจะกลับไป ไปฆ่าดีไหม ฮะ กลับไปฆ่าดีไหม มาดิ มาดิ ก็มาสิ โอ้โห เข้ามา อ่ะอ่ะเข้ามาไม่ได้ อุ้ย ฟันได้ด้วย ฟัน ฟันข้ามประตูด้วยครับผม โอ้ย เจ็บ เจ็บ มันเจ็บนะคะ มันเจ็บนะคะ เจ็บนะคะ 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 อย่าออก ทำไมฟันแล้วดินดาชอบออกไปข้างนอก อย่าออก อย่าออก ดินดา อย่าออก ดินดา อย่าออก <laughs> ตายนะดินดา พลังแฟดนี่ไง ฟันดีครับ ฟันดีครับ ฟัน พูดผีปีศาจพวกนี้ต้องฟัน ฟันให้ตาย ฟันให้ตาย เออ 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 ตาย ตายแล้ว ผมไปแล้ว อุ้ย เสื้อเปื้อนเลือดเลยอะ มาครับผมผมว่าต้องเจอผีอีกแน่เลยน่าจะไฟบอสหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ะไฟบอสหรือเปล่า ว้าย อุ้ยไฟบอสจริงด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกี่ยวโอ้โหมันเกี่ยวมันเกี่ยวโอ้ย โอ้โหทำไมเราเจอบอสโหดจังวะเนี่ย พลังแฟดต้องเจอพลังแฟดพลังแฟด เออ stun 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 โอ้ย เราเคลื่อนที่ช้ามากอะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยมันเกี่ยวเฮ้ยตายตายตายลินดาตาย แม่ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้น้องลินดาตาย อยู่ๆก็โผล่มาข้างหลังใครจะไปตั้งหลักทัน เอออย่าทำน้องดิเออมีอะไรค่อยๆคุยกันสิคะ เฮ้ยผมต้องรีบถอยก่อนพลังแฟด เออผมฟันได้ประมาณสองทีครับผมแล้วผมก็ถอยอุ้ยไม่ได้ถอยไม่ทันถอยไม่ทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย พลังแฟดหน่อยพลังแฟดหน่อย พลังแฟดหน่อยนี่แน่นี่แน่โอ้ยมันปัดมันปัด อุ้ยอุ้ยตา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 ยโดนเกี่ยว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 ตาย โอ้โหตายโคตรไวเลยโอ้โหไฟบอดอืมโอเคครับผม อุ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ก็มาดิเอออย่ามาเกี่ยวได้ไหมอย่ามาเกี่ยวได้ไหมอย่ามาเกี่ยวได้ไหมเอาเด้เอาเอาเด้เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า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 อ้าวยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งก็เสร็จสิครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่มันก็เกินไปมันก็เกินไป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 นะจ๊ะอย่ามา อย่ามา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 โอเคโอเคโอเคต้องใจเย็นครับคุณผู้ชมครับต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็นครับผมต้องใจเย็นครับ พลังแฟดก็มาดิครับอืมตายสักทีตายสักที โอ้ย เอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย <sighs> นี่คือไฟบอสครับผม โอ้โหเสื้อน้องเปื้อนเลือดหมดเลย เอา เอา ทำไมเรากลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริงเฉย ทุกคนต่างอึ้งอ้าว ลินดา ทุกคนตกใจเนี่ยเสื้อหนูเปื้อนเลือดอ่ะ ผมคิดว่าลินดาเนี่ยควรที่จะไปโรงพยาบาลบ้างนะครับ
Muhun, Pak Mamat. Nanti saya suruh ke sana.
โอ้โห คือเราจะเริ่มเป็นเด็กมีปัญหาแล้วครับ
Muhun, punten merepotkan.
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนมันตามหลอกหลอนลินดาไปนะฮะ โอ้โห ลินดา ชุดเปื้อนเลือดเลยอ่ะ ป้าคะ
Bangor maneh teh.
โอ้โหป้าดุเฉย โอ้โห เราไป ทำไมถึงไปเปื้อนเลือดมาขนาดนั้นน่ะดีแค่ไหนแล้วที่เขาไปแจ้งตำรวจเนี่ย โอ้โหรีบไปเปลี่ยนชุดได้แล้วไป ค่ะคุณป้าแต่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ภาพมันหลอกหลอนหนูอ่ะ ผมเข้าดีไม่ได้เหรอ อาบน้ำไม่ได้เหรอปกติมันต้องอาบน้ำได้ดิ โอ้ยเปลี่ยนชุดแล้วเพลงมาเป็นวันที่แสนดี มันจะแสนดีจริงหรือเปล่าเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้รู้สึกแบบ ไอ้นี่เลยอะ โอ้โหคุณป้าโทรศัพท์ คุณป้านี่มาจากคนเล็กปัดเทวดาจริงๆป่ะคะ <laughs> เหมือนมากคุณป้าถืออะไรในมืออะ คุณป้า ถ่ายรูปคุณป้าอุ้ยเอ้า
Bangor maneh teh.
เอ้าเดี๋ยวทำไมคุณป้าถึงตีหนูวะ หนูถ่ายคุณป้าเลยนะ ค่อยๆคุยกันดีคุณป้า แกต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหไล่ให้เราไปโรงพยาบาล คุณป้าโอ๊ะ
Bangor maneh teh.
แสดงว่าคือเราไม่สามารถยกกล้องได้ใช่ไหม ป้าทำไมผมทำไมโอ๊ยทำไมตูถ่ายรูปป้าไม่ได้
Bangor maneh teh.
ป้าหวงเหรอโอ๊ย
Bangor maneh teh.
ป้าหวงเหรอป้า โอ้ยป้าแม่งโคตรดุเลยผมว่าสิ่งที่น่ากลัวสุดคือป้าแล้วแหละสิ่งต่อไปคือเราต้องไปโรงพยาบาลนะฮะแต่ว่าผมจะจบ part นี้ไปก่อนนะฮะ ไปต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะขอบคุณที่มารับชมด้วยนะฮะไปเจอกันใน part ครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
Bangor maneh teh.
<laughs>